สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 2 พฤศจิกายน 2564 นะครับ วันนี้ก็จะมา ดูขนาดตัวปลานะครับที่เลี้ยงไว้วันนี้ก็ครบ 2 เดือนเต็ม นะครับเป็นปลาดุกพันธุ์บิ๊กอุย นะฮะเลี้ยงไว้ในบ่อซีเมนต์นะครับ ครบ 2 เดือนเต็มนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเช็คดูว่าตัวปลา โตขนาดไหนแล้วนะครับ เดี๋ยวลองให้อาหารดูแล้วก็ตักดูนะครับ อาหารตอนนี้เราก็หมดไป เลี้ยงมาได้ 2 เดือนนะครับ ซึ่งปลาก็ลงไปบ่อละ600 ตัวนะครับ มีทั้งหมด 4 บ่อนะครับ600 ตัวหมดหัวอาหาร ปลาดุกกลางไป 7 กระสอบแล้วนะครับ แล้วก็ปลาดุกเล็ก 2 กระสอบนะครับ กระสอบละ450 บาทนะครับ หมด ไป ไม่ทันเลย มันรู้ก่อน เดี๋ยวตักดูใหม่นะครับ เดี๋ยวไปดูในร่มนะฮะ ตัวก็อยู่ประมาณสัก ใหญ่กว่า PVC นะฮะใหญ่กว่าท่อ PVC ครึ่งนิ้วนะฮะ ตัวใหญ่กว่า นะฮะ นี่ 2 เดือนเต็มนะครับเพราะว่าลงไปวันที่2 กันยานะฮะ นี่ก็เป็น2พฤศจิกา ก็2 เดือนเต็มนะฮะ อันนี้บ่อแรกนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูบ่อ2กันนะครับ หมดค่าหัวอาหารขนาด กลางไป7 กระสอบแล้วนะฮะ กระสอบละ450 บาท นะครับแล้วก็ หัวอาหารปลาดุกเล็ก2 กระสอบนะครับ ปลาดุกลงไปบ่อละ600 ตัวนะครับ บ่อละ600 ตัว มีทั้งหมด4 บ่อนะครับ ตอนนี้ก็ยังเป็นปลาดุกเล็กอยู่นะฮะอาหารปลาดุกอาหารปลาดุกขนาดกลางอยู่นะฮะ มาดูบ่อนี้ ตัวเท่ากันนะครับตัวเท่ากัน2 เดือนเต็ม นะครับ เดี๋ยวดูบ่อ3กัน ลงพร้อมกันหมดเลยนะฮะ บ่อละ200ตัวบ่อละ600ตัว เดี๋ยวดูบ่อนี้ ตัวขนาดเท่ากันนะครับเท่ากันทุกบ่อ วัดมาแล้ว3บ่อเท่ากันหมดเลยนะ ครับเดี๋ยวไปดูบ่อสุดท้ายบ่อที่4 2 เดือน หมดอาหารไป7 กระสอบแล้วนะครับ บ่อนี้จะมีปลาดุกรัสเซียอยู่200ตัวนะครับ แล้วก็มีบิ๊กอุยอยู่400นะครับ แต่บ่อนี้รู้สึกจะโตกว่า บ่อ3บ่อที่ผ่านมานะฮะ ตัวจะโตกว่าอย่างเช่นตัวนี้ น่าจะเป็นรัสเซียหรือเปล่า เนี่ยตัวนี้โตกว่า3บ่อที่ผ่านมานะฮะ บ่อนี้จะมีรัสเซียอยู่200ตัวนะฮะ ก็ ดูแล้วน่าจะ เลี้ยงต่ออีก2 เดือนนะฮะตอนนี้ได้2 เดือนเต็มแล้วนะฮะ เปลี่ยนน้ำไป2 รอบนะครับ รอบละเดือน นะครับ เป็นน้ำบาดาลนะครับที่ใช้ในการเลี้ยงเป็นน้ำบาดาล นะฮะ ที่ช่วง เดือนตุลาคมที่ผ่านมานะฮะ ก็อาศัยน้ำฝนพอดีพายุเข้า ฝนตกใส่ เยอะทีเดียวเลยนะฮะน้ำฝนเยอะ จนปลาโดดออกไปหลายตัวเหมือนกันนะครับ นะฮะ ก็ณตอนนี้นะครบ2 เดือนเต็ม นะครับ หมดค่าอาหารปลาดุกขนาดกลางไป7 กระสอบแล้วนะครับ กระสอบละ450 บาท นะครับแล้วก็ปลาดุกเล็ก หมดไป2 กระสอบนะครับ ปลาดุกเล็กราคากระสอบละ 450 บาทเหมือนกันนะครับ นะฮะ ก็เดี๋ยวเดือนหน้านะฮะ วันที่ 2 เดือน ธันวา ก็จะมาอัปเดตให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ อัปเดตให้ดูรอบละเดือนนะครับ อันนี้ก็ครบ 2 เดือนเต็ม รอบหน้าก็ครบ 3 เดือนเต็มนะครับ ก็เดี๋ยวดูกันว่ารอบหน้าจะตัวโตขนาดไหน นะครับ โอเคนะครับ ฝากกดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ